งาม หัวหลอดๆหน่อยๆราคา95 5วิ เอาไปส่วนเครื่องจะแม่นเขาสิเปิดให้ดีเนาะ แล้วเขาถึงว่าแรกๆนะ สมัยอันไปแหละราคา40แล้ว
เอาบานนี่
เดี๋ยวมันแจ้ง
เอาที่เอาที่
ออกนอกพอดีวันนี้เอาดอก
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยพอแล้ววะ
เห็นอยู่ดอกหลายตาอยู่
ไม่เพิ่มเลยสิเด้อมาข้างหลังไปสิเด้อ
นวลนึงกินเหล้าบ่ทันยิ้มบ่
บ่แฟนคลับผู้มาหมู่บ้านนี่แฟนคลับแอดเทวดา
จังบ่ล่าง เซเว่นผล
ศ.ราชวงศ์ครับพร้อมเข้าที่ครับ ขอให้โชคดีครับ ศ.ราชวงศ์ 1 2 3ปล่อยครับ ไว้ว่าบังไฟพ่อไปสั่งบ่ได้
มันเอาเปรียบลูกน้องฮะ
ศ.ราชวงศ์ครับขึ้นไปครับ ไปพอ
ติดแล้วติดแล้ว
เริ่มโยกแล้วนะครับ ศ.ราชวงศ์ มันก็เริ่มโยกเริ่มว่างนะครับควันกระหนาอยู่นะครับ ศ.ราชวงศ์ การของใหม่ถือว่าหลายอยู่เด้อพอเด้อ เขาอาบลำเลยนะครับ ศ.ราชวงศ์ ใส่ปลายเป็นตัวเวียงนะครับ ควันหนาไว้อีกนะครับ นะครับมันจะอยู่ด้าน ซ้าย ก้อนเขียวนะครับนะอยู่ด้านซ้ายครับ เบิ่งกันไปนะพี่น้องความเบานี่นะครับ ศ.ราชวงศ์ 180ผ่านครับ องศานี่ต้องเบาถึงกับปากนะครับ มีฟางขาวฟางเดียวนี่ครับ เห็นบ่นี่
โอ้ย บ่แพ้ แพ้บ่เป็น แพ้บ่เป็น
พี่น้อง
แพ้บ่เป็น
เวลาช่วงนี้ครับ 200 ผ่านไป
แต่ว่ามันก็สูสีล่ะ มันสิพัดมาเรื่อยแหม
มันพัดไปเรื่อย มันพัดไปเรื่อย
เด้อพี่น้อง
ฝ้าขาวจุ่มเดียว
พี่น้อง
นี่นะครับ ฝ้าขาวจุ่มนี่นะครับนี่ ฝ้าขาวจุ่มนี่
โอ้ย ช่วงนี้เริ่มมาบ่
โยกตัวลดระดับลงมาครับ 220 ผ่านไป
20 ผ่านไป รุ่นที่ระดับ
โอ้ย
ดูกันไปก่อน ดูกันไปก่อน
30 ผ่าน
เอา
เห็นนำกันนี่ละพี่น้อง ไปบ่ไกลครับ เห็นนำกันนี่ละ
เจ้า เจ้าบ่ สูสีเลย เบิ่ง เบิ่ง
เลยนะครับ เบิ่งนำกันนี่ละพี่น้อง
โอ้ มีหม่องบังโลด
250 ผ่านไป
ได้ 90 ได้ 90 สูสีละ
260 ผ่าน
ได้ 90 ได้ 90 เออ แพ้แล้วล่ะ แพ้แล้ว โอ้ เรามันสอบตัวนี้
เออ นี่มันก็เบาแล้ว นี่ได้ 70 70
70 ผ่าน
85 ชัดเจนแล้ว ชัดเจนเลย ของนี่ นี่เขา นี่ ครับ 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่
85 ครับ 285